นะครับผมจะมาแก้ กระท่อมใบเหลือง เดี๋ยวหาต้นในแบบวิธีแก้ให้ดูครับ เดี๋ยวจะเลือกต้นก่อนที่เหลืองๆต้นนี้เลย เดี๋ยว แก้ใบเหลืองสองต้นเลยครับตัวนี้ ผมไม่มีเวลาให้อาหารครับให้แต่น้ำ มันเลยเหลือง หนึ่งต้น ต้นที่สองครับ ใบหงิก เดี๋ยวผมจะทำวิธีแก้ให้ดู สองต้น ในแบบ นี่นะครับเป็นดินธรรมดาครับ หน้าดินอย่าขุดนะครับแข็งมากถ้าเอามาปลูกไม่ดี ขูดเอาหน้าดินเยอะๆครับ เนี่ยดินเป็นแบบนี้ ผสมกับ อันนี้จะเป็นขี้หมูครับ ขี้หมูใช้แล้วใบใหญ่ๆ ใบใหญ่จริงครับใช้แล้วใบใหญ่มากเขียว เป็นขี้หมูหมักพิเศษ นี่ครับขี้หมู หมัก 4-5 เดือนเลยครับนานมากกว่าจะได้ใช้ ขี้วัวผมไม่นิยมครับ ใครจะใส่ก็แล้วแต่แต่ผมไม่ชอบ ไนโตรเจนมันน้อยอันนี้มันจะเยอะกว่าขี้วัว ไนโตรเจน แล้วผมจะทำวิธีผสมให้ดู ปุ๋ยขี้หมู ทางใบ เน้นใบใหญ่ ดิน หน้าดินอันนี้ประมาณ1 บุ้งกี่นะครับ บุ้งกี่กว่า เดี๋ยวผมจะสอนวิธีผสม นี่ครับแกบดำเราต้องมีเลย มันมี โพแทสเซียม ช่วยให้พืช ลำต้นใหญ่ขึ้นครับ ใหญ่ขึ้นมากจำเป็นมากเลย ตอนแรกผมลืมใส่ครับต้น ก้านมันเล็กลงหน่อยนึง นี่ครับ ถ้าใส่ลำต้นจะใหญ่ขึ้น จำเป็นมาก เดี๋ยวผมจะสอนวิธีผสม ดินตัวนี้นะครับผสมแล้ว1 กำมือ ทั้งอันนี้เลย เดี๋ยวผมจะแยกต้นอย่างละ1 ต้น ต้นหนึ่งใส่ขี้หมูเยอะต้นหนึ่งใส่ขี้หมูน้อยมันจะต่างกันเยอะแค่ไหน แล้วผมจะแยกอย่างละหนึ่ง ถุง ตัวนี้แยกต่างหากนะครับ ตัวนี้ใส่ขี้หมูน้อย ผมจะมาทดลองดู ดินก็ประมาณราวๆขันหนึ่งครับ ขันอาบน้ำเนี่ย ขันกว่า แล้วเราก็มาใส่กันเลย แกบเผา1 กรัมพอ ผมไม่ใช้เยอะ เพื่อให้ลำต้นใหญ่ คลุกเลย อันนี้เดี๋ยวผมจะผสมขี้หมูไปอีกหน่อยหนึ่ง ครึ่งกรัมพอนะครับ ผมผสมไปแล้ว คลุกให้เข้ากันเลย คลุกไปเรื่อยให้เข้ากันละเอียดเลยนะครับ ถ้าเป็นดินก้ามปูยิ่งดีเลย ดินก้ามปูดินเปล่าๆครับ ยิ่งดีตัวนั้นอะ เนี่ยหน้าตาเป็นแบบนี้แล้วผมเอาให้ดู เนี่ยหน้าตาจะเป็นอย่างนี้ครับดินก้ามปู ผสม มันจะเป็นหน้าดินเหนียวครับ ที่ไม่เกาะกันเป็นก้อน อันนี้ก็ดินขุยไผ่ดินดีมากผมก็ใช้ตัวนี้ ดินเปล่าล้วนๆเลยเอาดินเหนียวล้วนๆ นี่หน้าตาเป็นอย่างนี้ครับ หาซื้อตามร้านได้เลยครับ เนี่ย หน้าตาจะเป็นอย่างนี้ เนี่ยครับ ตัวนี้จะเป็น ขี้หมูใส่น้อย เดี๋ยวอีกถุงหนึ่งผมจะใส่เป็นขี้หมูใส่เยอะมาเทียบกันเลยจะเป็นยังไง นี่ครับในแบบเดี๋ยว ผมจะมาวัดก่อน เอาให้ดินประมาณนี้ครับ รากจะได้ออกข้างๆ หาอาหารได้ดีกว่า เดี๋ยวผมจะมาใส่ ต้นของเพื่อนๆคนไหนรากออกมาอย่างนี้ครับ อย่าทับรากนะครับให้รากมันออกมา ใส่ไว้อย่างนี้ นี่ให้รากออกมาข้างๆอย่าทับนะครับ แล้วก็ใส่ให้มัน ประมาณนี้ ให้รากมันออกมาข้าง ประสบการณ์ผมพอมีครับ ผมก็ ปลูกมาเยอะผมรู้อาการพืชหมด เดี๋ยวผมจะมาหาวิธีแก้ให้เพื่อนๆได้ดู อันนี้ใส่ถุงเสร็จแล้วเขย่าด้วยนะ ให้มันแน่น แยกไว้ อันนี้ผมจะทำแบบ เต็มถุง ปุ๋ยเต็มถุง อันนี้ ขี้หมูครับใส่ไปกำหนึ่งกำใหญ่ๆใส่เยอะ นี่ก็ใส่กำหนึ่งอันนี้จำเป็นมาก ขี้เถ้า แกลบดำ1ส่วน คนให้เข้ากันอย่างละเอียด เหลืองมาก ราก เสร็จแล้วครับ อันนี้ต้นที่หนึ่งต้นที่สอง ต้นนี้นะครับต้นนี้ขี้หมูเยอะผมจะขีดไว้ ขี้หมูเยอะต้นนี้ผมจะทดลอง ขี้หมูเยอะคือต้นนี้ อันนี้ก็เสร็จแล้วนะครับ อันนี้ ใส่ขี้หมูเยอะ นี่ใส่น้อย เดี๋ยวมาดูกัน ผมจะอัปเดตทุกอาทิตย์ แล้วก็จะมาใส่ปุ๋ยกันครับพรุ่งนี้ ผมจะให้มันปรับสภาพกับดินนี้ก่อน เดี๋ยวอีกอาทิตย์มาดูกัน เดี๋ยวผมจะอัปเดต นี่นะครับ ปุ๋ยที่ผมเลือกใช้นะครับ นี่จะเป็นขี้หมู ลำต้นจะใหญ่ ใบใหญ่มาก ผมไม่ชอบใช้ขี้วัว เพราะขี้หมูมันมีไนโตรเจนครับ สูงมาก สูงกว่าขี้วัวครับ ตัวนี้ก็จะเป็น อาหารหลักของพืชนะครับ เดี๋ยวผมจะมาสอนวิธีผสม พรุ่งนี้ <coughs> เพราะผมรู้รอให้มัน เข้ากับดินอยู่ อันนี้ M2 3 วันครั้ง อันนี้ธาตุอาหารครบตัวนี้จะเป็นธาตุอาหารหลัก ตัวนี้ก็จะเป็นขยายใบพืชครับ ขยายใบ พ่นทางใบ 5 วันต่อครั้ง ขยายได้ผลจริงครับ ผมลองแล้ว ตัวนี้ก็จะแถมไปให้ครับ โรยรอบๆต้นครับ 5-10 เม็ด แล้วแต่กระถางใหญ่เล็กครับ ผมเห็นเพื่อนๆใส่ผิดกันเยอะมากเลย ใส่ 1600 มั่ง ใบไหม้ครับ ผมไม่แนะนำ แล้วก็ใส่ 13 13 เรา ไม่ได้เร่งดอกเร่งผลนะครับ ตัวกลางกับตัวหลัง ตัวหลังใช้เยอะผมก็ชอบอยู่ 15 15 มั่งปุ๋ยเสมอมั่ง โอ้สำหรับผม ไม่ใส่ครับ ไม่ได้ ต้นกระท่อมมันไม่ใช่ พืชกินผลครับ ผมเลยไม่ใส่ นี่ครับผมเพิ่งใส่รอบแรกกับอีก3ตัวนั้นครับ รวมกัน โทษทีครับอีก2ตัวนั้นรวมกันครับ ใบใหญ่ขึ้นมากเลย ใส่แค่รอบแรก ใบมันมาก นี่ครับ พวกนี้ผมยังไม่ค่อยได้ใส่ครับพวกนี้ผมทดลองกับพวกนี้อยู่ ผมไม่ได้ค่อยได้ให้อาหารครับไม่มีเวลา เยอะมากครับนานๆผมใส่ทีครับ ผมไม่มีเวลาทำติดในงาน ตัวนี้ก็เขียว เขียวมันมาก ขยายได้จริงครับ แล้วผมจะให้ดูใหญ่กว่าต้นอื่นมาก ขยายได้จริงครับ กิ่งยังเล็กอยู่เลย ลำต้นยังเล็กอยู่เลย ขยาย ถ้าผมใส่บ่อยๆเนี่ยใหญ่มากเดี๋ยวผมจะทดลองให้ดู บ่อยๆจะเป็นยังไง นี่กระทุ่มครับ ทดลองใส่ ใหญ่กว่าปกติ ตัวนี้ยังไม่ได้ใส่ ตัวนี้จะเป็นกั้งใบใหญ่นะครับ เสียบยอด หางกั้ง มาจากต้นแม่ครับที่ผมลงคลิปไว้ มันยังไม่ออกนะครับมันยังเจริญไม่เต็มที่ นี่เสียบติดแล้ว ใครสนใจ ทักมาได้ครับต้นละ200ต้นนี้จะเป็นใบมัน นี่ ต้นในตำนานของแท้เลย ใบมันมาก